ทักทายกันทักทายกันยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ คนภาษาอังกฤษนี่ก็บ่รู้ว่าเป็นไผเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เข้ามาสู่ สวัสดีค่ะยังก็มาทักทายกันถามข่าวเนาะค่ะเนาะ มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ยืนยันตัวตน เปิดบ้านแล้วนะคะ เปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาทักทายกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีนะคะยังก็มาทักทายกันถามข่าวเนาะค่ะเนาะ มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ยืนยันตัวตน เนาะแม่ลำดวนก็เป็นคนสกลนครเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นคนสกลนครมาเปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะสวัสดีพี่น้องทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้เนาะค่ะสวัสดีพี่น้องทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้เนาะค่ะ เปิดบ้านแล้วนะคะ เปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาทักทายกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่ลำพอง พี่น้องปองไป สวัสดีนะคะ แม่ลำดวนก็เปิดบ้านอยู่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเนาะ แม่ลำพองก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันค่ะพี่น้องจ้าทักทายกันเนาะค่ะเนาะ น้องจ้า รับชมจากทางใดแน่เนาะค่ะมาทักทายกันเนาะค่ะพี่น้อง ทายกันเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องจะ ทักทายกันเด้อค่ะเด้อ เนาะกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะเชิญค่ะเชิญเชิญเขาในบ้านเนาะค่ะพี่น้องปองไป เนาะค่ะเนาะเขามาทักทายกันในบ้านเนาะค่ะเนาะ เปิดบ้านแล้วนะคะ เปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาทักทายกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีนะคะ เนาะแม่ลำดวนก็เป็นคนสกลนครเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นคนสกลนครมาเปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะ ทักทายกันค่ะทักทายกันพี่น้องปองไปจ้ะ ทักทายกันเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะ แม่ลำพองก็กำลังรับชมเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันค่ะพี่น้องจ้าทักทายกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามมื้อแลงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกัน สวัสดีค่ะเข้ามาทักทายในบ้านนะคะเนาะค่ะเนาะเปิดบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีทุกท่านเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องไป ทักทายกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงมาทักทายกันคือเก่าพี่แรงคือเก่าพี่น้องจ้า ทักทายกันช่วงเย็นๆเนาะค่ะพี่น้อง ทักทายกันนะคะพี่น้องจ้าทักทายกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะแม่ลำพองพี่น้องจ้า ไปประท่านในฮอดผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆพี่น้องเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นแม่แสงจันทร์เลยค่ะพี่น้องฟองไปสวัสดีนะคะ แม่ลำดวนก็เปิดบ้านอยู่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครเนาะ สวัสดีคุณเพชรสมัยบุตรนาค จะ มาทักทายกันช่วงเย็นๆเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงคือเก่า สวัสดีคุณแม่แสงจันทร์คำมุงคุณเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เข้าหา ทักทายกันคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองปายมาทักทายกันเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายยามแลงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า ไปบ่ทันได้ฮอดผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อน